หลายคืนมาผมครับ สุขมันเด้ออย่าที่จะทางเลย ขอสุขขอมันเด้อ ขอสุขขอมัน ตาเด้อ ขอใหญ่เด้อ บ่ภาพนิ่งเนี่ย ขอปลาขอใหญ่ โอ้กันถือจะเอาอยู่หมดเลย นี่เกิดไม่ได้เขาว่า บ่ไม่ เลิกได้เฮ้ย เอาตกมัน ตกมันตกมัน วันไหมวันไหม เขาหน่อยเอาตัวแต่ว่า เฮ้ย เขาหน่อยเอา เขาใหญ่เอาบ่ แต่เพี้ยนก็เอาบ่เฮ้ย นั่นเขาหน่อยดี โอ้โห โอ้หลายอยู่ด้วยเฮ้ย โอ้เฮ้ย มันก็ได้แก่ให้เขาแต่ละแต่ละรอบเลย มามามา เป็นเรียนก็ได้ ไปหดปลากันแย่งเนาะ ถูกไหม ไปสูดไปตัวนึง วันแหบวกยังพอได้แก่อยู่ แหบวกออกมาได้ด้วยเนี่ยเนาะเฮ้ย ตอนกินแรงยังมาโดดตัวต่อไปนี้ไม่อยากได้เหรอ สามสาพุ่นนะ ปลาตัวแรกนะครับ เรียกว่าปลาสูตรนะจ้า โอ้อันนี้หน่อยปลาตะเพียนน้อยไปยัง ขึ้นไปอย่างนี้ พอดี
ขาว
ฮะ
ขาวคือได้ปิ้ง
อันนี้ปลาสอยได้ครับวันนี้
ปลาขาวสอยหั่นน่ะ
อืม
อืม
เอาหัวอาหารหวานที่พอเตรียมมาดู ในวันไปเสียยังถือเนาะ พอได้กินเยอะนี่ ตัวแรกบอกคนไหน สองสิออกวะ ก็อยู่แถวนี้แล้วปลากันเลย แล้วก็สิไปอยู่แถวไหน มันก็บ่ฮู้จักเนาะ มันมันเศร้าไปพี่น้องเอ้ย เนี่ยแต่เพิ่นจะอยู่ดอก น้ำเพิ่นเลิกได้นี่มันตื่นได้ คุณน่ะเลือกนึง คุณน่ะ มีจังหวะ มันมีจังหวะ เขาที่หูมันจะเคยมีหูเลย พอพอเขาที่หูมันจักนี่ก็หูใหญ่นี่คุณ สงสัย เออใครเนี่ยจังมาอยู่สอบนี่ โอ้ คือตื่นดิ เราเสียสร้างมันให้อยู่หรอคุณ ขอคุณหน่อยดิ เอาปากคอใหญ่แล้วมั้ง โอ้เพิ่นก็มีคิดอย่างอยู่บ่ค่อยใหญ่ เพิ่นตัวใหญ่เด้ ค่อยสิได้เสียครับแม่ของข่อยเคยฟ้องไปเอาน้อยหลายบ่ยังเอาบ่ ยังเลยตัวนี้หลายอยู่ได้อเฮ้ยเสียบอยู่ได้นี่ประมาณ ก็แย่งนี่ไหม
อืม
หลายบ่จะว่าเสียบบ่ นะ ค่อยว่าเสียบ เสียบบ่ เยี่ยมชมอีกนะครับเด้อ แหซื้อใหม่ <laughs> สิมานบ่พี่น้องว่า ไปบ้านทั้งใต้ผมที่แปด เมื่อกี้บ้าน โอ้ เสียงไว้ตัวนี้ <laughs> เสียงแล้วนี่ แต่ยังบ่ไปยังอ่ะ นี่หยา ส่งมันมาเนาะ เสียงเลย อยากจะลงขี้ตมขี้ตมหลาย ยังบัดนี้ ทำไมไม่จักเลย พ่อเขาหูอยู่คิดว่า โอ้ พ่อได้แก่ ปลาขาวหน่อย พี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> พ่อได้แก่อยู่เด้อพี่น้อง ปลาปลาครับพี่น้องปลาที่สอง พ่อได้กินอยู่ พ่อได้กินอยู่ พอได้กินรอบนี้ได้ปลา เขาว่าปลาอีคุยลามนะเหินเห็นไหม ปลาคุยลาม เนื้อปลาสอยเขาเหินอันเดียวกันเลยคุยลามกับปลาสอย เป็นสังเกตว่าเขาดึงกันมานี่ เพิ่นคือจังรุดหรอ ว่าเขาเผาจิ เอฟซีผมนำนี่แม่พอได้แก่อยู่ได้บาทหนึงก็ได้
โอ้ได้ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมก็มีทุกคู่
โอ้
พดปลาเสื่อมเบิ่งก็ได้ยากหยังนี่ เต็นลงลงลงปลาเสื่อม ไม่ออกเนี่ย ใจหอ